สวัสดีค่ะ ดารา Gossip มาแล้วค่ะ ก๊อท จักรพันธ์ใช้ชีวิตเรียบง่ายที่บ้าน ใช้ชีวิตเรียบง่ายที่บ้านอยู่แบบคนธรรมดา นักร้องดังก๊อท จักรพันธ์ ครบุรีธีรโชติถึงแม้ว่าจะไม่มีสาวๆมาเป็นแฟนข้างกายกับเขาสักทีทว่าที่ผ่านมาก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่ได้มีชีวิตที่เหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแต่อย่างใดเลย เหตุเพราะมีคุณแม่สุดที่รักอยู่เป็นเพื่อนคอยทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เป็นบ้านดาราที่สร้างฐานะตากตามทำงานที่รักบนเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนาน ที่จนถึงทุกวันนี้ในวัยเลข 5 ก็ยังคงไม่หยุดพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แถมยังได้เห็นชีวิตแบบเรียบง่าย นั่งปูเสื่อกินหมูกระทะ กินง่ายๆแบบข้าวไข่ดาว เรียกว่าสบายๆมากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีสาวๆมาเป็นแฟนข้างกายกับเขาสักทีค่ะ บ้านเดี่ยว2ชั้นหลังใหญ่ของเจ้าตัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ท่ามกลางพื้นที่สวนสีเขียวสบายตารอบๆตัวบ้าน ภายในประดับประดาตกแต่งสว่างไสว สบายตาด้วยโคมไฟหรูหราตามจุดต่างๆ ทำให้ตัวบ้านดูมีมิติ ภายในบ้านครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งเจ้าของบ้านมักใช้เวลาอยู่บ้านหลังใหญ่นี้ หลังจากเสร็จงานมากกว่าจะไปใช้ชีวิตนอกบ้าน แน่นอนว่านอกจากคนในครอบครัวแสนน่ารักของวงก๊อตแล้ว ภายในบ้านหลังนี้ยังอบอุ่นไปด้วยสุนัขของก๊อตอีก3ตัว จริงๆเป็นบ้านที่ซื้อให้แม่ แถวแถวแฟชั่นไอแลนด์ แต่อยู่ไปอยู่มาแม่ปวดขาเวลาขึ้นลงไปก็เลยสร้างเรือนเล็กที่มีห้องน้ำในตัวให้แก ก๊อตเลยกลายเป็นสภาพคุมงานก่อสร้าง ผมเป็นคนชอบทำอะไรเองเหมือนเพลง เรื่องงานจะต้องสมบูรณ์แบบที่สุด งานที่ก่อสร้างดูกระเบื้องเอง ซึ่งทะเลาะกับช่างก็ทำมาแล้ว ถึงอาชีพเป็นนักร้องแต่เราก็เป็นมนุษย์ ต้องกินต้องใช้ อยู่บ้านก็อยากได้สิ่งที่ดีค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ